นี่คือปั๊มความร้อนในสระว่ายน้ำแบบแปรผันความถี่ประสิทธิภาพสูง รูปลักษณ์ที่สวยงาม และสไตล์ที่หรูหรา สารทำความเย็น R32 ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเงียบเชื่อถือได้ และใช้งานได้ยาวนาน ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ลบคอมเพรสเซอร์ประสิทธิภาพสูงเพื่อลดการสั่นสะเทือน สามารถใช้งานได้ที่แรงดันไฟฟ้ากว้าง และมีช่วงการทำงานที่กว้าง ใช้ความถี่ไฟฟ้า 50/60 เฮิรตซ์ การทำงานที่ชาญฉลาดขั้นสูงการป้องกันหลายขั้นตอนไม่จำเป็นต้องใส่ใจมากเกินไป ใช้คอมเพรสเซอร์คุณภาพสูงพิเศษซึ่งเงียบและเชื่อถือได้ในการใช้งาน ตัวแลกเปลี่ยนความร้อนท่อไทเทเนียมป้องกันการกัดกร่อนสูงปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ สามารถอุ่น หรือระบายความร้อนเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ในหลายสถานการณ์ ตลอดฤดูการว่ายน้ำด้วยการเลือกที่ถูกต้อง คุณต้องใช้ความร้อนโดยเฉลี่ย 30-50% ของความสามารถในการทำความร้อนเพื่อรักษาอุณหภูมิของน้ำในสระ ประสิทธิภาพการใช้พลังงานสูงถึง 15 เท่า เมื่อเทียบกับปั๊มความร้อนสระว่ายน้ำความถี่คงที่ สามารถประหยัดได้ 70% ของต้นทุนการดำเนินงาน ฟังก์ชัน Wi-Fi ในตัวช่วยให้คุณสามารถเชื่อมต่อได้ตลอดเวลา และโต้ตอบระหว่างคนกับเครื่องจักรได้ดี การสตาร์ทที่ราบรื่นเป็นพิเศษโดยมีผลกระทบเล็กน้อยต่อความผันผวนของกริด และการทำงานที่เสถียรยิ่งขึ้น อุณหภูมิในการทำงานคือ 5 องศาฟาเรนไฮต์ถึง 109 องศาฟาเรนไฮต์